สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสกุลทรัพย์หันทยุงนะคะกำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาภาษาไทย ภาคหลักสูตรและการสอนนะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการสร้างคำสมาสนะคะ โดยใช้ทักษะการสรุปบทเรียนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าเราเรียนเรื่องการสร้างคำสมาสไปแล้วใช่ไหมคะ ครูก็จะมาสรุปเป็นแผนผังความคิดนะคะ โดยที่ ครูและนักเรียนจะช่วยกันสรุปนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะคำสมาสคำสมาสคือการนำคำบาลีหรือคำภาษาสันสกฤตตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะ มารวมกัน แล้วก็จะมีหลักของการสังเกตคำสมาสอย่างง่ายๆนะคะเออคือคำที่ลงท้ายด้วยคำว่ากรรมนะคะคำว่าศาสตร์คำว่าภาพคำว่าศิลป์คำว่าวิทยาและก็คำว่าศึกษานะคะครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วยคำว่ากรรมนะคะอ่านักเรียนคิดออกหรือยัง ลองยกตัวอย่างให้ครูฟังสิคะ
มีวิศวกรรมค่ะ
อ่าวิศวกรรมนะคะ
แล้วก็มีจิตรกรรมค่ะ
จิตรกรรมอ่าโอเคโอ้เก่งมากเลยตบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ อ่าแล้วแล้วแล้วมีอีกไหมคะคำที่ลงท้ายด้วยคำว่าศาสตร์มีไหม
วิทยาศาสตร์ค่ะ
อ่าวิทยาศาสตร์ใกล้ตัวมาก
ประวัติศาสตร์ค่ะ
ประวัติศาสตร์โอ้โหใกล้ตัวเช่นกันนะคะเก่งมากคนเดิมหรือเปล่าคะอ๋อไม่ใช่นะคะอ่าอืมพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็
ค่ะ
ก็คือคำสมาสเนี่ยนะคะจะออกเสียงต่อเนื่องกันแล้วก็จะมีการแปลจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะก็จะมีคำง่ายๆก็คืออุทกภัยนะคะอุทกแปลว่าอะไรคะ อ่าแปลว่าน้ำใช่ไหมคะแล้วภัยล่ะคะภัยก็คือภัยที่เกิดจากธรรมชาตินะคะในถ้ามันมารวมกันมันจะแปลว่าอะไรคะนักเรียน
ไทย
ภัยจากน้ำท่วมใช่ไหมคะอุ้ยเก่งมากเลยอ่าภัยจากน้ำท่วมนะคะอ่า อ่าต่อมานะคะคือข้อสองคำสมาสที่มีเสียงสระอะ การคำจะไม่ปะวิสัญชนีคำว่าปะปะวิสัญชนีนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคืออะไร อ๋อคำที่ มีมีการเขียนสระอะใช่ไหมถ้าไม่ปะไม่ปะแล้วมันก็ไม่เขียนใช่ไหมคะอืมครูจะอธิบายนะคำว่าศิลปะบวกกับศึกษา ถ้าเราเขียนก็จะเป็นศิลปะศึกษาใช่ไหมจะไม่จะไม่มีสระอะนะคะแต่เวลาเราอ่านมีการออกเสียงสระอะไหมคะ
มีค่ะ
อ่ามีการอ่ามีการออกเสียงสระอะนะคะอ่าอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าพละศึกษานะคะก็เหมือนกันแล้วก็คำว่ากาลเทศะก็ก็เหมือนกันนะคะอ่าพอจะเข้าใจแล้วนะข้อต่อไปเลยนะ ข้อสามคำบาลีหรือคำสันสกฤตที่นำหน้าด้วยคำว่าพระนะคะที่มาจากคำว่าวระที่แปลว่าเลิศที่แปลว่าประเสริฐนะคะ คำพวกนี้จะเป็นคำสมาสนะคะ แต่ถ้าเมื่อมันเป็นการ เป็นตำแหน่งเป็นยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าเป็นคำสรรพนามนะคะเราจะไม่เรียกกันว่าเป็นคำสมาสนะคะนักเรียนต้องจำให้ดีนะคะ ข้อต่อไปเลยนะ อ่าพอเรารู้หลักแล้ว นักเรียนคิดว่าคำสมาสมีประโยชน์ไหมคะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะ คำคำสมาสจะมีประโยชน์ในการช่วยในการเพิ่มคำนะคะ แล้วก็จะช่วยในการทำให้ภาษาสละสลวยนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการอะไรคะ การแต่งประโยคใช่ไหมคะ จะทำให้ คำประพันธ์หรือการแต่งประโยคทำให้มันเพราะขึ้นนะคะ พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะมีใครไม่เข้าใจหรือเปล่ายกมือถามครูได้นะไม่ต้องกลัว มีไหมคะถ้าไม่มีนะคะครูก็ขอจะสรุปการสร้างคำสมาส ไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ